สวัสดีครับ พวกเราก็กลุ่มที่2นะครับ วันนี้ก็จะมาถอดบทเรียน ในรายวิชานโยบายและการบริหารคุณภาพการศึกษานะครับ โดยสมาชิกในกลุ่มก็มีนะครับ นายวุฒิชัยชูชาตินะครับ เป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับ เลขานะครับก็คือนางสาวณัชชารอบคอบนะครับ สมาชิกในกลุ่มก็มีดังนี้นะครับ นางสาววสิริหนูปุ้ยครับ นางสาวสรารัตน์สุวรรณพันธ์ แล้วก็นายธีรพัฒน์ลำยะ และก็ผมนาย Anwa Manee นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาดูหัวข้อที่เราจะถอดบทเรียนกันวันนี้นะครับ ทั้งหมด 7 หัวข้อนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ 1. ความรู้เบื้องต้นการบริหารการศึกษานะครับ 2. หลักการแนวคิดทฤษฎีแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดคุณภาพการศึกษานะครับ 3นะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ 4นะครับ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาแต่ละประเภทนะครับ 5นะครับ แนวคิดด้านนโยบายเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และพัฒนาท้องถิ่นนะครับ 6นะครับ ยุทธศาสตร์แผนงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ส่วนหัวข้อที่ 7 ก็คือการเขียนโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษานะครับ แต่ละหัวข้อที่ได้ถอดบทเรียนไปมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมา ทำความเข้าใจกันเลยนะครับ หัวข้อที่1นะครับ เดี๋ยวให้พี่ตาลเป็นคน อธิบายนะครับ
ค่ะ การถอดบทเรียนในหัวข้อที่1นะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบริหารการศึกษานะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้เลยก็คือความหมายของการบริหารการศึกษานะคะ ว่าเป็นกระบวนการที่ทำงานกันหลายคนโดยมีระบบนะคะ แล้วก็ภารกิจทางการบริหารการศึกษาหรืองานบริหารการศึกษานะคะ ก็ภายในโรงเรียนนะคะก็จะมีงานอีกหลาย ๆ หลาย ๆ งานของการศึกษานะคะ แล้วก็หลักการ บริหารการศึกษานะคะ ก็ ในการบริหารการศึกษาก็ต้องมีหลักการบริหารการศึกษาค่ะ แล้วก็จะมีทฤษฎี การศึกษานะคะ ก็ ในการศึกษาเนี่ยก็จะต้องมีทฤษฎี แล้วก็สุดท้ายนะคะคือการบริหารการศึกษากับการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษที่ 21 นะคะ ก็ในทศวรรษที่ 21 นะคะ ก็จะมีการศึกษาที่แบบ เด็กต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
ครับหัวข้อที่2นะครับหลักการแนวคิดทฤษฎีแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพการศึกษานะครับ อันแรกเลยก็คือการจัดการคุณภาพการศึกษานะครับ จะช่วยให้เป็นการช่วยให้การดำเนินการด้านการศึกษานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทีนี้องค์ประกอบของการจัดการ ศึกษานะครับหลักการของมันก็คือ เพื่อให้คนไทยทุกคนนั้นได้รับการศึกษาที่เท่าเทียม เสมอภาคกันและก็ มีคุณภาพ นะครับ ได้รับการศึกษากันอย่างทั่วถึง ส่วนแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพการศึกษานะครับ ก็คือการมีส่วนร่วมกันของหลายๆฝ่ายนะครับ ทั้งคุณครูนักเรียน ผู้ปกครองหรือหน่วยงานต่างๆนะครับ หรือแม้แต่ชุมชนเองก็ตาม ก็ต้องให้มีส่วนร่วมกันในการ พัฒนาคุณภาพของ ผู้ได้รับการศึกษานะครับ แนวทางการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนมาตรฐานสากลนะครับ ก็คือเป็นการยกระดับการศึกษาเนี่ยให้เทียบเท่ากับสากลทำให้ผู้เรียนนั้นบรรลุคุณภาพตามมาตรฐานสากลที่วางเอาไว้นะครับ
3
ครับส่วนในหัวข้อที่3นะครับเรามาถอดบทเรียนเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของการศึกษาไทยนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องทำความเข้าใจว่ากฎหมายที่สำคัญกับการศึกษาไทยมีอะไรบ้างนะครับก็คือจากที่ได้ถอดบทเรียนก็คือ1กฎกระทรวงนะครับว่าด้วยการศึกษาของไทยนะครับ2รัฐธรรมนูญการศึกษาแห่งไทยนะครับการศึกษาแต่ละสถานที่นะครับเราต้องมีกฎ นะครับในการศึกษานะครับ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติอันนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าการพระราชบัญญัติการศึกษานี้เป็นการสำคัญสำหรับการศึกษามากนะครับ แนวการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับก็คือเราต้องพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษานะครับเช่น การทำ นโยบายการประเมินคุณภาพการศึกษาทั้งภายในและภายนอกของสถานศึกษาครับ
ค่ะหัวข้อที่4นะคะก็คือการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาและประเทศนะคะ หัวข้อที่1นะคะความหมายของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษานะคะ ก็คือหลักการหรือแนวปฏิบัติที่จะทำให้สถานศึกษาเนี่ยพัฒนาและทันต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็2นะคะแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษานะคะ ก็จะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ แล้วก็รูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษานะคะ ก็จะมีชุมชนเข้ามีส่วนร่วมในการตัดสินใจบริหารของโรงเรียนช่วยแบบโรงเรียนด้วยนะคะ แล้วก็การพัฒนาคุณภาพการศึกษาแต่ละระดับนะคะ ก็จะเน้นผลการเรียนของผู้เรียนนะคะ แล้วเพื่อให้สอดคล้องกับ บริบทของโรงเรียนนะคะ แล้วก็การศึกษาแต่ละประเภทนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ ก็มีการศึกษาภายในระบบ การศึกษานอกระบบ แล้วก็การศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ
ข้อที่ 5 นะคะ แนวคิดด้านนโยบายเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสถานศึกษาและท้องถิ่น หัวข้อที่ 1 ความหมายของนโยบายการศึกษา หัวข้อที่ 2 ความสำคัญของนโยบายการศึกษา หัวข้อที่ 3 นโยบายรัฐบาล และกระทรวงศึกษาธิการ หัวข้อที่ 4 แนวนโยบายการจัดการศึกษา ในองค์การปกครอง ส่วนท้องถิ่นพ.ศ.
452559 ค่ะ
คุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นนะครับก็ความหมายของแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ เป็นแผนการที่ร่างขึ้นมาเพื่อจัดทำ งานนั้นๆ อย่างเป็นระบบนะครับ เพื่อ ทำตามเป้าหมายให้สำเร็จนะครับ ส่วนความสำคัญนะครับก็คือ สร้างขึ้นเพื่อให้ทำงานนั้นๆ ได้สำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลครับ
ครับส่วนในหัวข้อที่ 7 นะครับ การเขียนโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษานะครับ ก็จากที่ได้สอบเรียนก็คือ แต่ละโรงเรียนก็จะมีโครงการที่สำคัญนะครับ เช่น โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเยี่ยมบ้านของต่างๆ ภายในโรงเรียนนะครับ ส่วนสำคัญก็คือก่อนอื่นเลยก็คือเราต้องมีความหมายของโครงการนะครับ ว่าโครงการที่เราทำไปนั้นคือเราจะได้ความหมายอะไรนะครับสองนะครับส่วนประกอบสำคัญของโครงการ เช่น ส่วนประกอบที่สำคัญก็คือวัตถุประสงค์ของโครงการที่เราทำไปก็คือเราจะได้รับประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับสามนะครับ ลักษณะสำคัญของโครงการก็คือ เช่น โครงการเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะกลุ่มที่2นะคะก็ขอจบการถอดบทเรียนเกี่ยวกับนโยบายคุณภาพการศึกษา เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ